แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม F
FC Mobile ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันแม่ลูกศึกแม่ลูกนะคะ
มามีครับ
ว่ายังไงครับ
เราว่าแข่งกันอย่างเดียวไม่สนุก
ทำยังไงถึงจะสนุกครับ
มาเดินพันกัน
เดิมพันไม่ใช่เดินพันจะเดินพันกันนะเดิมพันด้วยอะไรกันล่ะครับ
ด้วยการคือหนูไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
เดิมพันอะไรกันครับ
อพันอเม็กซิกาโกเอสซอรี
เอา
เฮ้ย
ไงเดิมพันอะไร
เดินพันสู่
ถ้าใคร
ถ้า
แพ้
เสียโลบัก
ทำไมดีครับ เสีย Robux ให้กี่คนเอ้ยให้อีกคนหนึ่งกี่ Robux ดี
สี่สิ่ง
40 Robux ใช่ไหมครับ
40มามีเตะมาให้หนู
ถ้าแบทแพ้แบทก็ต้องเติมให้มีนะครับ เราแบทจะไปเอา เงินมาจากไหน
ในกระปุกเงินหมามีบอกหนูไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ลืมแล้วเหรอ
มีเงินเหรอ
อาโอ ทางจากเอ็นพีเฮ้ย
ไม่ยอมนะวันนี้จะให้มียอมไม่ได้นะเพราะว่าเรามีการเดิมพันกันเข้าใจไหมครับ
ออกโก
ต้องเล่นแบบจริงจัง
เอาบอลมานี่
เพราะว่าไม่อยากเสีย Robux ไม่อยากเสียตังค์
ได้บอลอ้าวกดผิดอ่ะ
เอาโดน
หนูกดสไลด์แล้วทำไมหนูเผลอไปกดสไลด์สองทีมก็ดู อินทีเบจีตือตือบ้า บา
ไม่ได้เล่นกันนานนะคะ
กดผิดอะทำไมมันกดสไลด์มันกดเตะอัตโนมัติอะ
ยิงยิง โดนลูกชายสกัด
เฮ้ย
และพยายามอย่าเคลียร์สิ
หนูไม่ได้เคลียร์
ครับ
หนูจะกดสไลด์แล้วมันกลายเป็นเคลียร์แทน
เดี๋ยวไปยิงด้านขวาดิ ไปด้านซ้าย
เฮ้ยโดนแย่ง
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเข้าไม่เข้าไม่รู้
ไม่เข้า
ตัวเหนียวนะ
เฮ้ยแย่งบอลเหรอแย่งบอลเหรอแย่งคืน เฮ้ยโดนสไลด์ โอลามาชุ่มเดฟู
แย่งไงแย่ง
เฮ้ย
อย่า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 แบทให้มียิงเลยดิ
ไม่
ยิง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 เอา
บอกแล้วไงว่าห้ามโกงนะมามี
อ๋อ ไม่ได้โกง
เฮ้ย บอกแล้วไงว่าห้ามอ่อนไงมามีบอกให้หนูยิง
ลืม อ่ะแบทยิงเลยยิงเลยแบทยิง
อันนั้นโกหนู
เอาเหรอ
หลอก
ไม่หลอกยิงฝั่งนั้นนะถูก
อันนั้น
ลองดูดิแต้มขึ้น
โกหนู
ใช่เหรอ
ชอบหลอก มามีหลอกแกล้งหนูตลอดเลย
ไม่ได้หลอก
เอาเขาบอกแล้วไงว่าโกหนู
ถ้ายิงแล้วแต้มขึ้นจริงๆนะ
ไม่
เฮ้ยโอ้โห
ทีพี่เขาเสียสละเขายังมามียังได้เลย
เอามา ไป
เฮ้ย
ว่างเลย หมดเวลาครึ่งแรก
อ้าว
ครึ่งสองต้องมีแต้มนะไม่งั้นไม่มีใครได้ Robux นะ
โห ครึ่งแรก มามีโกงไปหลายรอบเลย
ไม่ได้โกงเลยจ้า นี่ไม่ใช่แบทนะ
โอ้โหเกือบส่งมาให้โรนัลดินโญ่หน่อยเขาเก่งเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดที่หนูมี CNG เฮ้ยเอาบอลมาให้หนู
แล้วให้กันได้ไงล่ะบอกวันนี้จริงจังไม่มีการขอ
เอาบอลเพื่อนไป GC บาร์นะ เกือบไม่ได้บอล โอ้โหเมื่อกี้เกือบเข้าโกแล้วอะ อะไรอะ อ๋อล้ำหน้า
ไม่หลัง
ไม่ล้ำ ขอบคุณที่ส่งบอลมาให้หนู โจ
เฮ้ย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 โอ้ย
บาดา
เอาสิลูก
แผ่นดินไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไปไปเอาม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 า
คาบัสอะ เอาบอลมา
โอ้ทำไมคนเยอะจังเลยอยากให้เตะยังไงเนี่ยคนเยอะเกิน
หนูแย่งบอลมามีมานานแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ผ่าน
อยู่ฝั่งนั้นกันหมดเลยฝั่งนี้ไม่มีใครเลยเอาเตะแล้ว
จีซีบาดา
เชียร์
ผ่านยิง เฮ้ยอย่าแย่งดิโอ้โห
อาจจะว่าจุดโทษนะ
ใครโดนลงโทษอะ หนู
นั่นยิงเลย
บาดาเอาไงดี บาดา
เฮ้ย
เฮ้ย ซีซีบาดาโอลามา
เอายิงโอ้
ผ่าน
ย
ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าเฮ้ยเข้าอ่ะสุดยอดเลย
ดูหนูส่งบอลแล้วหนูก็
ดูภาพช้า เก่งอ่ะมีเสีย Robux แน่เลยอ่ะ
เอ
มีเสีย Robux แน่เลย
ซีซาโอลามา
ไม่เป็นไรเวลาเอาเวลายังไม่หมด เวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารโอเคปะ
เค
นี่อาจจะ ตีตื้นขึ้นมาได้
โอลามา
ถ้าเสมอไม่มีใครได้ Robux นะ
เค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนอีกแล้วเหรอ
คนเดิมด้วยคนเดิม
ชื่ออะไรอะกา กา อะไรอะอ่านว่าอะไรไปอ่านดิ
เมื่อกี้ หนูพูดเยอะน้ำลายหนูกระเด็นพอดีโทรศัพท์มาไม่เลย
ภาพช้าภาพช้าอุ้ยเบอร์9นะจ๊ะโอ้โห
เบอร์ 7โรนัลโด
โดนไป2แล้วอะ
เก่ง
จะตีเสมอได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก
เหมือนไม่ได้เล่นนานมาเล่นเก่งอะ
มาฟุ้มเลย อ่ะก็มามีเล่นไม่เกมไม่เก่งสักเกมหนึ่ง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาตัวนี้มาตัวนี้หนูมาเลย หนูจะเอาตัวที่มันชอบเข้าโกลหลายรอบ
ยิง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 
โดนแย่งบอลก่อน เฮ้ย
เอาออกจ้า
โอ้โห ออก หลับหน้า
ยิงเข้าไม่เข้า
ไม่ค่ะ
อ่ะอีกแมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่ง
มีชนะ
อีกแมตช์หนึ่ง
เฮ้ยเจอโอมาชุมเดโฟ
อีกแมตช์หนึ่งถ้ามีชนะแบทก็อด Robux แต่ถ้าอีกแมตช์หนึ่งแบทชนะแบทก็จะได้ทั้งหมด
อาโอ สี่สิงโลฝัก
40บวก40เป็นเท่าไหร่เชิญมา
80ต้องชนะแน่เลยหนูกดเชิญบางวีได้ มาชุม โอลา ซา
แมตช์ที่สองจ้ามามีจะต้องชนะแบทให้ได้มามีจะได้ไม่ต้องเสีย Robux อีก
แต่หนูจะต้องชนะวีแต่ว่าวีจะได้
ถ้วยเรานี่สองคนไม่เพิ่มมาเลยนะ
ใช่แต่ตอนแรกหนูมี1 ล้านและหนูโดนลบไปประมาณ4
ไม่อยู่ 4,200 ยังไงก็ 4,200 อย่างนั้นนะ
ว่าวีมาแล้วเกมแล้วเนี่ยคนที่อยู่ล่าสุดคือคนที่หนูทำเขาเข้าโกอ่ะ
ตัวละครเหมือนกัน
อีตัวมีแต่คนนั้น
ตัวละครแบบนี้
ตัวเฮ้ย
ได้มามีทีมอะไรวะ
ตัวหมาทีมหมามีอะมีแต่คนหน้าดำอ่ะ
ห้ามมาบูลลี่กันดิ แน่ๆเล่นท่ายากอะ
เฮ้ยกดผิด
เคลียร์ไปไหนมาถึงก็เคลียร์เลยแบทแมนสายเคลียร์
กดผิด บอกว่ากดผิดไง
ครับ
ขอบคุณนะที่ไอ้วอล อ้าวไม่โดนหรอ ขอบคุณเอ้ย
เฮ้ยจับได้ไง
โอ
อ่ะ
ลาเจ
โกงอ่ะมาดึงอ่ะมาดึง
ไม่ได้โกงมันเป็นท่า
ถ้าอะไรมาดึงกางเกงเมื่อกี้
อ๋อ
มันดึงกางเกงไม่ให้ไปเลยเอายิงดิ
ยิงแบบไคเซอร์เฮ้ยหนู
ยิงอะไร ยิงอะไรยิงให้ใคร
ยิงให้หนูไง
สไลด์มา
โอ ผ่านยิง
สไลด์มา
ผ่านยิง
นี่กระโดดข้าม ผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบ
เกือบได้ยิงแล้วเมื่อกี้หนูเกือบ
เอาสิ
มา
ใครอะ อามีเหรอเอ้ามีทุกคนตัวแบทลืมไม่ได้เล่นนาน
โอลาจะเอ็นดี ทีทีดีปาเต
โอ้ยเก่งอ่ะ
ทีโต ปาราโอโอโอเอาทำไมหนูเดินไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
อ๋อได้ยิง แบบไคเซอร์ไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โห
เกือบ
เกือบเข้าอ่ะคุณ
เฮ้
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบจะเข้า
ย
เฮ้ยเตะให้หนูทำไมหมามี เตะให้หนูเมื่อกี้หมามี
เคลียร์เลย
เคลียร์อีกแล้วหมามีสายเคลียร์
แบทก็ได้ไม่เคลียร์แบทก็ได้ลูกไง
ถ้าเกิดรอบนี้0-0แสดงว่าหนูก็ได้นะเพราะว่ารอบแรกอะหนูได้คะแนนเยอะ ใช่ไหมหมามี
ได้ค่ะ จะเอาอีกแล้วแบท ไม่มีลูกเจ
บอกแล้วไงว่ามันเป็นการแข่ง
เฮ้ยเกือบ
เกือบได้อะโรนัลดินโญ่ซะด้วย เอามาให้หนูบอล ให้บอลหนูอีกแล้วโอ้ ไม่เคยให้บอลให้ดีว่ะ
เออ โอ้ยโดนในหน้าเลยเนี่ยโดนในหน้าเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้ยแบทเก่งอ่ะ
ผ่าน ยิงเฮ้ย ยิง
มีภาพช้าภาพช้ากีฬามันๆมีไหม
เป็นคนดี ถ้าจะมีภาพเช้าไม่รู้ดูไม่ทัน
เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์
นี่เป็นไงตอน
ภาพช้ากีฬามันๆตี
ส่งบอลให้คนอื่นก่อนแล้วหนูก็เตะ
นี้ส่งบอล จริงๆอะพลาด <laughs> แต่เข้าอีกคนหนึ่งพอดี
จริง 1-0
เนี่ย
ส่งบอลมาให้หนูทำไมอ่ะ
ใครเนี่ย โดนเว้
โห
ย
โดนแย่งบอล
โอ้ย ขอ
อ้าวอะไรอ่ะ
หมดครึ่งแรกเลยหนึ่งครึ่ง
ครึ่งแรกหนู ตำเลย หนูนั่ง ไม่เตะส่งอ่ะ ส่งให้หนูอีกแล้ว
ส่งผิดคนไง สไลด์ไป
เฮ้ย ออกเร็วๆๆเดี๋ยวมันออก
หมามีว่าที่แบทเริ่มเล่นเป็นนะเพราะว่าแบทเริ่มเล่นบูล็อกเป็นแล้วไงใช่ไหม
ไม่ใช่มันเล่น
พอมาเล่น FC Mobile ก็เลยง่าย
มันเล่นไม่เหมือนบูล็อก มามีก็ไปฝึกบูล็อกสิ
เนาะ
อยากเก่งอ่ะ
ได้ลูกกับเขานะ โอ้
นี่ไงได้บอลแล้ว
ย
เฮ้ยโดนเคลียร์เพื่อ
เคลียร์นะพี่
ส่งให้เคลียร์ให้หนูเฉยเลย
โอ้ยไม่วิ่งไม่ดีเลยเอ้ย
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวไม่ปลอดภัย โอ้โห หมาไม่ได้อ่ะ โอ๊ยกดผิดเดินทำไมเดินแล้วมันเอียงตลอดเลย
เหมือนกัน มันก็ว่าเดินแล้วมันชอบเอียงๆ ขอ
หนีหนีเฮ้ยจะโดนแย่งละโอ๊ยโดนแย่ง ทำไมเวลาได้บอลแล้วมันมีเคลียร์ตลอดเลยหนูก็ต้องมาวิ่งอีก เดอว่าเฮ้ย
อ่ะ
ได้บอลแล้วเคลียร์ตลอดอ่ะ
กดผิดไงกดผิด
อาโออาเจ
ดูสิตามแบท
คว้า หนูคว้าแล้ว วาดฟอร์ฟรีเฮ้ยเคลียร์อีกแล้วอ่ะ
ไม่มันเคลียร์ไปเอง เนี่ยแบทก็ได้บอล โอ้
มามีอ่ะ59เฮ้ยมามีเอามาให้หนู โอราชาเอให้บอลหนูอีกแล้ว
ยิงยิงยิง โอ้
เฮ้ย
ยิง
โดนหนูยิงตอนที่มามียิงส่งบอลมาให้หนูนะพูดจริง
โอ้ยยิงเบา
<laughs> โกเหนียว
ไม่มียิงผิดมียิงเบา
แล้ว ถ้าเกิดมามียิงแรงมามีคือเข้าเลยนะเมื่อกี้ โห
โอ้ ยหมดยก
เสีย Robux
สรุปสกอร์ก่อนแมตช์แรก
2-0
2-0 แมตช์ที่2 1-0 เสียกี่ Robux จ๊ะ
80
โอ้ยเดี๋ยวไปดูนะว่าน้องแมทจะเติมอะไรกันสำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
เก่งไหมมามีเก่งไหม
เก่งมากครับอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ซอยจู
จูบุยบุ
บุยบุยซอย
ย